อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ กิจกรรมของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้เนาะบริเวณด้านหน้าเวทีของเราเนี่ยยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายค่ะ ที่จะรอทุกท่านกันอยู่อีกนะคะ ตลอดไปจนถึงค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็ยังมีนะคะความบันเทิง แล้วก็ยังมีการจับรางวัลนะคะ ให้กับนะคะท่านที่ช็อปในงานของเรานี้กันนั่นเอง ซึ่งถ้าสำหรับท่านไหนนะคะ ที่ช็อปสินค้าในงานนี้ค่ะ ครบ สามพัน บาทกันแล้ว ก็จะมีสิทธิ์ค่ะ เขียนชื่อของท่านนะคะ เพื่อที่จะหย่อนลงในกล่องค่ะ เพื่อทำการจับรางวัลหาผู้โชคดีที่จะได้กล่องสุ่มนะคะของงานนี้ของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนนะคะที่ช็อปกันแล้วและยังอยู่ในงานนี้กันอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะมานั่งบริเวณด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะรอรุ้นรับรางวัลกันได้ แล้วก็รวมไปจนถึงค่ะนอกจากการจับรางวัลกล่องสุ่มตรงนี้กันแล้วนะคะ หลังจากนี้ค่ะเรายังมีอีกหนึ่งวงสุดพิเศษนะคะ ที่จะมาบรรเลงบทเพลงเพราะๆให้กับผู้ร่วมงานที่อยู่ที่นี่แห่งนี้ได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านไหนค่ะยังไม่ได้รีบกลับไปไหนนะคะ ก็สามารถที่จะอยู่นั่งฟังบทเพลงกันต่อได้รับฟังนะคะเพลงแล้วก็รวมไปจนถึงค่ะ สามารถที่จะเดินเที่ยวชมงานกันต่อได้ เพราะว่างานของเราจะจบกันจนถึงในช่วงเวลาสองทุ่มตรงเลยนั่นเองค่ะเอาละค่ะในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะทำการจับรางวัลค่ะ เป็นกล่องสุ่มนะคะ กับงานนี้ของเราค่ะ งานอัตลักษณ์แห่งสยามของเรานั่นเอง ซึ่งงานนี้เนี่ยจัดกันเป็นครั้งที่ สิบห้า แล้ว หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะมากันบ่อยๆ ทุก ๆ ปีเลย เพราะว่าชื่นชอบผลงานนะคะ แล้วก็รวมไปถึง